ประเดิมต้นปีกันแล้วครับกับงานมหกรรมยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่แห่งปี Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ภายใต้แนวคิดก้าวด้วยกันไปด้วยใจไปได้ไกล หรือ Keep Moving Forward Together
อีซูซุมีไฮไลท์อะไรบ้างคะที่บูธในวันนี้
はい、えー、今回の、えー、ブースにはですね、じゅうさんだいの、えー、車を展示させていただいております。えー、このじゅうさんだいのうちよんだいは、えー、Isuzu ミュー X、えー、きゅうだいは、えー、Isuzu D-Max V クロスとなっております。で、このうちの、このじゅうさんだいのうちのよんだいはですね、えー、 special modify をした、えー、車をディスプレイさせていただいておりまして、えー、そのうちのいちだいがミュー X、えー、にだいが Isuzu D-Max、それとあといちだいが、えー、Isuzu の、えー、V クロスのセーフティーカー、えー、ディスプレイさせていただいております。
ของท่านประธานฮาตะก็เล่าว่านะคะมันอีซูซุจัดเต็มในบูธอีซูซุที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์นะคะนำรถมาจัดแสดงถึง สิบสาม คัน ในเป็น All New Mu X สี่ คัน Isuzu D-Max เก้า คัน ในบรรดา สิบสาม คันนี้มี สี่ คันตกแต่งพิเศษนะคะ เป็น All New Mu X หนึ่ง คัน Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ สอง คัน แล้วก็รถ Safety Car ของ Isuzu หนึ่ง คันค่ะ
อย่าง Isuzu เองปีนี้ก็มีการเปิดโปรเจกต์พิเศษ Isuzu V-Cross Master of All Roads ตัวจริงทุกเส้นทาง ตอกย้ำในความเป็นผู้นำสปอร์ตออฟโรดระดับพรีเมียม
มอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับเรามาในธีมเขาเรียกว่ามีโปรเจกต์พิเศษละกันนะครับเรานำคนเก่งๆสามคนเนี่ยมาร่วมทำ episode นะครับนะฮะคนแรกคือคุณนิวชัยพลนำคันนี้ไปในที่ unseen สถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับและภาพต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยครับจะมีคุณโต้งเป็นคนกำกับภาพนะครับแล้วก็จะมีคนถ่ายภาพนิ่งคือคุณโต้ที่บอกเรียนไว้นะฮะก็คือถ่ายภาพนิ่งสวยๆนะครับตรงนี้คือเป็นโปรเจกต์พิเศษที่เราจะนำมานำเสนอกับทุกๆท่านนะครับมีทั้งความสนุกโชว์สมรรถนะนะครับแล้วก็ภาพสวยๆที่ทุกท่านอยากจะเห็นแน่นอนครับ
อย่างที่คุณท็อปได้แนะนำแหละครับ รถคันนี้ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ด้วย เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมจริงๆ
ขาเป็นไงครับพี่
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย
เอาใจสาวกคนรักรถทั้งหลายจริงๆครับ งานมอเตอร์โชว์นั้นยังแวะไปชมกันได้ จะมีงานถึงวันพรุ่งนี้ สาม เมษายน ณ ฮอลล์ สอง Impact Challenger เมืองทองธานี